สวัสดีครับมาพบกับช่องมวยตู้เจ็ดดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่าเราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ศึก pptv เกียรติเพชร เอส เค เอส Super Fight ประจำวันเสาร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ่ายทอดสดทางช่อง pptv หมายเลข สามสิบหก ถ่ายทอดสดเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สำหรับคู่มวยทำการถ่ายทอดสดครับมีทั้งหมดสี่คู่คู่ที่หนึ่งการสดเป็นการผู้ร่างทางด้าน ซี โฟร์ อาศึกมวยไทยพบกับทางด้านปราบหมดแสงเดชยิมชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยปอนด์คู่ที่สองการสดเป็นการผู้ร่างทางด้านโปเต้กอการรวกพบกับทางด้านยอดก้าวไก่พียูผ้าใบชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์คู่ที่สามการสดไปรองคู่เอกเป็นการผู้ร่างทางด้านเพชรตาปีโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์พบกับทางด้านกลยุทธ์ส่วนน้ำทานคีรีชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์คู่ที่สี่การสดเป็นคู่เอกนะเป็นการผู้ร่างทางด้านพลอยขาว เจ พี วอุรชาพบกับทางด้านเพชรนำชัยสอจารุวรรณชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์ ก่อนที่เราทำการวิเคราะห์และวิจารณ์ผมขอฝากผู้สนับสนุนนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยในการลุ้นกีฬามวยผมขอแนะนำพักยก พี วาย สองสี่ มวยพักยกระบบออโต้ราคาสนามเปิดให้เล่นทุกยกมีทั้งมวยเดี่ยวและมวยสเต็ปสำหรับสมาชิกท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับสมาชิกอย่าลืมนับเวลาเพิ่มเพื่อนนะครับสมาชิกอย่าลืมใส่แอดนำหน้าแอดไลน์ที่ แอท พี วาย สองสี่ มวยพักยก พี วาย สองสี่ การเงินมั่นคงร้อยเต็มฝากถอนรวดเร็วทันใจสมาชิกแอดไลน์ไปลืมบอกมวยตู้ช่องเจ็ดดาวแนะนำมาพักยกระบบออโต้ให้ดีตอนนี้ต้องพักยก พี วาย สองสี่ เท่านั้น ก่อนที่เราทำการวิเคราะห์และวิจารณ์ผมจะมาชี้แนะนะครับการวิเคราะห์วิจารณ์เป็นเพียงการคาดเดาตามทางมวยทรงมวยที่เคยเห็นนักมวยคู่ชกกันมา แล้วนำมาทำการวิเคราะห์และวิจารณ์ครับการวิเคราะห์วิจารณ์อาจจะถูกบ้างผิดบ้างนะครับหรืออาจจะถูกหมดผิดหมดก็ได้นะครับขอให้สมาชิกดูรูปเกมการชกจริงบนเวทีเป็นหลักครับข้อมูลที่ทำการวิเคราะห์วิจารณ์ถ้าผิดพลาดครับต้องขอโทษด้วยนะครับ เราก็จะเริ่มทำการวิเคราะห์และวิจารณ์คู่หนึ่งการสดเป็นการผู้ร่างทางด้าน ซี โฟร์ อาศึกมวยไทยพบกับทางด้านปราบหมดแสงเดชยิมชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยปอนด์ นักชกด้านฝ่ายแดงครับ ซี โฟร์ อาศึกมวยไทยหรือทางด้าน ซี โฟร์ ชอชนะไทย อายุ สิบห้า ปีนักชกมาจากจังหวัดนครราชสีมาสูงหนึ่งร้อยสี่สิบแปดเซนติเมตรทำการเก็บตัวฝึกซ้อมที่ค่ายมวยอาศึกมวยไทยจังหวัดนครราชสีมาทางด้าน ซี โฟร์ นะเป็นมวยถนัดขวารูปร่างหนาตันครับทรงมวยมวยไฟเตอร์บู๊สู้ดุดันกล้าแรกกล้าสวนเดินเปิดเกมต่อยหน้าต่อยท้องเตะขาอาวุธออกได้หลากหลายหนักแรงทุกลูกหัวจิตใจสู้ดีมีลูกฮึดตลอด สองไฟล่าสุดมีแพ้คะแนนด้านปราบหมดรถสวยจ้าเจตที่เวทีมวยนาชาติรังสิตแล้วไฟล่าสุดนับพลิกชนะคะแนนทางด้านปราบหมดรถสวยจ้าเจตที่เวทีมวยนาชาติรังสิต ส่วนนักชกด้านปราบเงินปราบหมดแสงเดชยิมหรือด้านปราบหมดรถสวยจ้าเจตอายุ สิบสี่ ปีนักชกมาจังหวัดบุรีรัมย์สูง หนึ่งร้อยห้าสิบสองเซนติเมตรทางด้านปราบหมดนะเป็นมวยถนัดซ้ายทรงมวยมวยฝีมือเอากับเครื่องออกได้หลากหลายคล่องแคล่วรักเหลี่ยมสมองมวยดี หัวจิตหัวใจสู้ดีสองไฟล่าสุดมีชนะคะแนนด้าน ซี โฟร์ อาศึกมวยไทยที่เวทีมวยนาชาติรังสิต แล้วไฟล่าสุดนะพลิกแพ้คะแนนด้าน ซี โฟร์ อาศึกมวยไทยที่เวทีมวยนาชาติรังสิต มวยคู่นี้นะครับสมาชิกเคยเจอกันมาแล้วสองไฟนะครับที่เวทีมวยนาชาติรังสิตตั้งแต่ต้นปี หกเจ็ดครับเมื่อประมาณร่วมหนึ่งปีที่ผ่านมา แล้วทั้งคู่ครับก็หยุดห่างหายจากเวทีมาตรฐานเมืองกรุงไปเลยนะครับมาเจอกันใหม่หนที่สามมาเจอกันที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยนะครับ รูปเกมการชกสองไฟแรกนะครับที่เจอกันเป็นทางด้านปราบหมดครับออกนำไปก่อนทั้งสองไฟทางด้านปราบหมดครับต้นๆในจังหวะฝีมือความหลากหลายวุฒดูดีกว่าครับจังหวะดักเตะดักแทงหลักเหลี่ยมสมองมวยดูดีกว่าอาวุธออกได้หลากหลายคล่องแคล่วกว่าครับตามทางมวยทรงมวยต้นๆสมาชิกถือไว้ก่อนครับทางด้านปราบหมดดูดีกว่ามีราคาสมาชิกก็อย่าลืมแต่งตัวบังทุนด้วยเกมไปปลายปะทะบทเบียดแล้วไปแล้วทางด้านปราบหมดครับยืนระยะอยู่ได้ไม่ถอดใจไม่ยุบไม่ย่นไม่แผ่วใช้จังหวะฝีมือความเป็นมวยความหลากหลายของวุฒิสู้ครับดูดีกว่าจะชนะซีโฟอาจศึกมวยไทยไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่สองครับคู่ที่สองการสดเป็นการผู้ร่างทางด้านโปเต้กอการรั่วพบกับทางด้านยอดก้าวไกลพียูผ้าใบชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงโปเต้กอการรวกหรือด้านโปเต้วอทวีเกียรติอายุ สิบหก ปีนักชกมาจังหวัดนครสวรรค์สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติทรงฤทธิ์ ทางด้านโปเต้ครับเป็นมวยถนัดขวารูปร่างช่วงชกสูงครับเอากบเครื่องบูสู้ดีเตะต่อยหนักแรงมาสอกรุนแรงเข่าในล็อกรัดมัดตีดีจังหวะลำแทงขวางแทงก็ทำได้ดีหัวจิตใจมั่นคง สองไฟล่าสุดมีแพ้คะแนนด้านพายุทรายโชติบางแสนที่เวทีมวยราชดำเนินและไฟล่าสุดนะพลิกเอาชนะคะแนนด้านดอกไม้แดงไมอามี่คอนโดบางปูที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยแบบขึ้นมาเป็นรองหลายช่วงตัวเลยครับ ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินยอดก้าวไกลพียูผ้าใบหรือด้านยอดก้าวไกลโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนักชกจังหวัดสุราษฎร์ธานีสูง หนึ่งร้อยสิบเจ็ดเซนติเมตรทางด้านยอดก้าวไกลนะเป็นมวยถนัดขวาจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาจังหวะดักเตะดักแทงทำดีหมัดศอกอ่อยดี แข้งหน้าสายออกได้แม่นออกได้แรงเข่าในแข็งแรงใช้ได้จังหวะดักแทงขวางแทงก็ทำดีหัวจิตใจมั่นคง สองไฟล่าสุดมีแพ้คะแนนด้านสำราญสิงห์สิทธินายกทวีตพงศ์ที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วไฟล่าสุดแพ้คะแนนด้านเพชรคีรีส่วนน้ำทานคีรีศึกรวมพลคนสมุย มวยคู่นี้สมาชิกทางด้านฝ่ายแดงครับโปเต้นักชกรุ่นน้องรูปร่างช่วงชกได้สูงได้ลอยฝ่าสภาพร่างกายหนุ่มสดกว่าฟอร์มการชกห้าไฟหลังสุดแพ้ติดต่อมาสี่ไฟรวดเพิ่งจะมาชนะ ไฟล่าสุดครับด้วยการพลิกชนะทางด้านดอกไม้แดงเพียงไฟเดียวครับในไฟล่าสุดทางด้านโปเต้ครับประเภทมวยอาวุธครบเครื่องครับนอกได้ในดีหลักเหลี่ยมสมองมวยดีนะครับแต่ทางด้านโปเต้เองนะเป็นมวยที่ธาตุมวยน้อยโดนหนักโดนแรงมีลูกสะดุ้งให้เห็นบางไฟมีทิ้งตัวเลยครับ ส่วนทางด้านฝ่ายเงินยอดก้าวไกลนักชกรุ่นพี่กระดูกการผ่านมวยเบอร์มวยชื่อเสียงการผ่านมวยดูดีกว่านะครับอายุมวยมากกันอายุจริงมากกัน สี่ห้า ปีประเภทมวยจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีนอกได้ในดีแต่ตัวนักมวยเองนะครับขาดความต่อเนื่องในการชกนะครับต่อยต่อยหยุดหายหายนะครับสภาพร่างกายน่าจะไปลองคู่ชกครับ สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่สองครับตัวตัวผมเลือกชอบและแนะนำให้สมาชิกเข้าไปก่อนทางด้านนักชกรุ่นพี่อย่างทางด้านยอดก้าวไกลพิวผ้าใบครับดูว่าจังหวะฝีมือวงนอกทางด้านยอดก้าวไกลจังหวะฝีมือจะออกได้ดีกว่าครับหลากหลายกว่าออกได้หนักได้แรงกว่าจังหวะดักเตะดักแทงหลักเหลี่ยมสมองมวยความเป็นมวยครับหมัดศอกอ่อนรุนแรงกว่าครับต้นๆตามทางมวยและทรงมวยสมาชิกเข้าไปก่อนทางด้านยอดก้าวไกลนะครับผมดูว่าดูดีกว่ามีราคาสมาชิกก็อย่าลืมแต่งตัวบังทุนด้วยเกมไปปลายปะทะบทเบียบแล้วทางด้านยอดก้าวไกลนะครับยืนระยะอยู่ได้อย่าเน้นปั้มเข่าในนะครับดันเตะดันแทงใช้หลักเหลี่ยมสมองมวยเน้นลูกหนักลูกแรงของสู้นะครับดูดีกว่าจะชนะโปเต้ก่อการรวกไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่สามนะคู่ที่สามการสดไปลองคู่เอกเป็นการพบร่างทางด้านเพชรตาปีโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์พบกับทางด้านลุงลาวีศักดิ์อินเตอร์ครับหรือทางด้านกลยุทธ์ส่วนน้ำทานคีรีชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงเพชรตาปีโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์หรือด้านเพชรตาปีพียูผ้าใบ อายุยี่สิบสองปีนักชกมาจังหวัดสุราษฎร์ธานีสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรทางด้านเพชรตาปีนะเป็นมวยถนัดซ้ายเอากบเครื่องบูสู้ดุดันกล้าแรกกล้าสวนเตะหนักต่อยแรงครับเตะซ้ายต่อยซ้ายหมัดซ้ายศอกซ้ายออกได้รุนแรงศอกดักศอกสวนกล้าแรกกล้าฟันเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงจังหวะดันแทงขวางแทงทำได้ดีหัวจิตใจสู้ดีมีลูกฮึดตลอด สองไฟล่าสุดมีแพ้น็อกยกสี่นาทีระเดชช้างนครศรีที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยแล้วก็ไฟล่าสุดนะแพ้น็อกยกสามด้านพยัคฆ์สุรินทร์ เจ พี พาวเวอร์รายการวันชิปทิปที่เวทีมวยลุมพินี ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินกลยุทธ์ส่วนน้ำทานคีรีหรือชื่อเก่าคือลุงลาวีศักดิ์อินเตอร์อายุสิบเก้าปีนักชกมาจังหวัดกระบี่สูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยส่วนน้ำทานคีรีจังหวัดกระบี่และมาทำน้ำหนักที่ค่ายมวย เอฟ เอ Group ทางด้านกลยุทธ์นะเป็นมวยถนัดขวาทรงมวยมวยฝีมือผสมเข่าอาวุธครบเครื่องเตะขวาต่อยขวา หมัดศอกอ่อยดีแข้งหน้าซ้ายออกได้แม่นออกได้แรงหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเชิงชกฉลาดเข่าในปั้มรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้หัวจิตใจมั่นคงสองไฟล่าสุดมีแพ้คะแนนด้านตำนานไทย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยแล้วไฟล่าสุดนะพลิกแพ้น็อกยกสองด้านฟ้าบุญมีสอดำเนินที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย มวยคู่นี้สมาชิกทางด้านฝ่ายแดงนะเพชรตาปีนักชกรุ่นพี่ชื่อเสียงการผ่านมวยเบอร์มวยพอๆกันนะครับเกรดมวยเดียวกันอายุจริงมากกันประมาณ สองถึงสาม ปีประเภททรงมวยทางมวยถนัดซ้ายนะครับอาวุธครบเครื่องบูสู้ดีเตะต่อยหนักแรงกล้าแรกกล้าสวนการยืนเล่นปลายมั่นคงแต่ฟอร์มการชกด้านเพชรตาปีเองนะครับสามไฟล่าสุดแพ้มาตลอดเลยครับส่วนทางด้านฝ่ายเงินกลยุทธ์นักชกรุ่นน้องรูปร่างช่วงชกได้สูงได้ลอยกันนิดหน่อยประเภทมวยฝีมือดีอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีหลักเหลี่ยมสมองมวยดี ฟอร์มการชกช่วงนี้ก็ไม่ดีเท่าไหร่นะแพ้ติดต่อมาสามไฟรวดเหมือนกัน มวยคู่นี้สมาชิกฟอร์มการชกของทั้งคู่นะแพ้ติดต่อคนมาคนละสามไฟรวดกันนะครับฟอร์มการชกช่วงหลังถือว่าโชว์ไว้ไม่ดีด้วยกันทั้งคู่นะไฟนี้เป็นการแย่งกันเกิดครับดูว่ามวยคู่นี้รูปเกมการชกในยกต้นๆน่าจะออกมาชิงจังหวะแรกกันสนุกเกมการชกน่าจะเบียดกันตลอดนะผลแพ้ชนะไปวัดกันที่เกมท้ายๆการยืนระยะไปปลายส่วนตัวผมเลือกชอบทางด้านเพชรตาปีนักชกรุ่นพี่นะครับดูว่าอาวุธท้ายๆจะออกได้หนักได้แรงกว่าลูกบูลูกสู้การยืนระยะปลายจะมั่นคงฝ่าโดนต่อโดนนะพาดมวยที่ใจจะดูดีกว่ามั่นคงฝ่าบทเบียดไปแล้วดูดีกว่าจะชนะกลยุทธ์ส่วนน้ำทานคีรีไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่สี่นะครับคู่ที่สี่การสดเป็นคู่เอกนะเป็นการผู้ร่างทางด้านพลอยขาว เจ พี วอุรชาพบกับทางด้านเพชรนำชัยสอจารุวรรณชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงพลอยขาว เจ พี วอุรชาหรือด้านพลอยขาวจอพัทยากีฬาสยามสุรินทร์อายุยี่สิบสามปีนักชกมาจากจังหวัดสุรินทร์ครับสูงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสิทธิ์เจการจังหวัดสุรินทร์ทางด้านพลอยขาวเป็นมวยถนัดซ้ายทรงมวยมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแรงบู๊สู้ดุดันปอดใหญ่ปาแรงการยิงเล่ปลายมั่นคงขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธนับอาวุธวงนอกเนี่ยเตะต่อยหนักแรงหมัดศอกอ่อนแรง กาแรกกาส่วนบู๊สู้ดีหัวใจสู้ดีมีลูกคึกตลอดสองไฟล่าสุดมีแพ้น็อกยกสามด้านพยัคฆ์ศักดิ์สตูลที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีไฟล่าสุดนับชนะคะแนนด้านเพชรธนงสิทธิ์ออสพิบูลที่เวทีมวยสามอ้อมน้อย ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินเพชรนำชัยสอจารุวรรณ หรือด้านเพชรนำชัยสอจอโต้งปาจีนอายุยี่สิบปีนักชกจังหวัดศรีสะเกษสูงหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอจารุวรรณจังหวัดศรีสะเกษทางด้านเพชรนำชัยนะเป็นมวยถนัดขวาทรงมวยมวยไฟเตอร์บูสู้ดุดันกล้าแรกกล้าสวนเดินเปิดเกมครับต่อยหมัดต่อยหน้าต่อยท้องเตะขาฟันศอกอาวุธนี่ออกได้หนักได้แรงทุกลูกเข้าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงหัวใจสู้ดี สองไฟล่าสุดมีแพ้น็อกยกสามด้านราชันสอสมนึกที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วไฟล่าสุดครับแพ้น็อกยกสี่ด้านเป็กปตททองทวีศึกช้างมวยไทยวิถีถิ่นไทยสัญจรจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มวยคู่นี้สมาชิกทางด้านฝ่ายแดงพลอยขาวนักชกรุ่นพี่ตามอายุจริงนะครับอายุจริงมากกัน สามสี่ ปี แต่ชื่อเสียงการผ่านมวยเบอร์มวยเนี่ยไม่ได้ดูดีไปกว่ากันนะครับพอๆกันฟอร์มการชกต้องบอกว่าโชว์ไว้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแพ้ติดต่อมา สามสี่ ไฟรวด เพิ่งจะมาแจ้งเกิดนะครับชนะไฟล่าสุดเพียงไฟเดียวทางด้านพลอยขาวนะประเภทมวยอาวุธครบเครื่องบูสู้ดีเตะต่อยหนักแรงอาวุธที่ถนัดอาวุธหลักๆเป็นมวยเข่าในแข็งแรงนะครับเหนียวแน่นเลยนะครับล็อกรัดมัดตีดีการยืนได้ปลายมั่นคงแต่ตัวนักมวยเองนะครับทางด้านพลอยขาวแพ้ทรงประเภทมวยอาวุธหนักแรงโดยตรงเหมือนกันนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายเงินเพชรนำชัยน้องชายทางด้านเพชรนำโชคสอจารุวรรณครับพี่น้องคู่นี้นะครับเคยโชว์ฟอร์มดีนะด้วยกันทั้งคู่นะครับอยู่ช่วงหนึ่งแต่ตอนนี้นะฟอร์มการชกของด้านเพชรนำชัยตกลงมากเลยนะฟอร์มการชกแพ้ติดต่อมาสี่ไฟรวดและเป็นการแพ้น็อกถึงสามไฟครับช่วงหลังมาทางด้านเพชรนำชัยเองนะครับดูว่าจุดเปราะทั้งตัวนะครับ คางโดนไม่ได้ขาโดนไม่ได้ท้องโดนไม่ได้นะครับเรียกว่าจุดเปราะทั้งตัวเลยนะครับทางด้านเพชรนำชัยเนี่ยประเภทมวยไฟเตอร์นะครับอาวุธออกที่หลากหลายหนักแรงทุกลูก สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่สี่การสดมวยคู่นี้ถือว่าเป็นการแจ้งเกิดอีกหนึ่งคู่นะครับแย่งกันแจ้งเกิดนะฟอร์มการชกช่วงหลังทั้งคู่โชว์ไว้ไม่ดีด้วยกันคู่สามสี่ไฟหลังสุดแพ้กันมาตลอดครับ ส่วนตัวผมเลือกชอบและแนะนำให้สมาชิกเข้าไปก่อนทางด้านนักชกรุ่นน้องอย่างด้านเพชรนำชัยดูว่าเกมยังไม่ประทานนับเล่นจังหวะฝีมือวงนอกทางด้านเพชรนำชัยครับเอาจอกได้หลากหลายหนักแรงกว่าจังหวะเดินเปิดเกมต่อยหมัดต่อยหน้าต่อยท้องเตะขาฟันศอกลุ้นนับกดน็อกรับเต็มก่อนได้หรือว่าต่อยแค่เป๋แค่เซแค่เมามีราคาสมาชิกก็อย่าลืมแต่งตัวบังทุนก่อนได้ เข้าไปก่อนครับทางด้านเพชรนำชัยตามทรงมวยและทางมวยดูดีกว่าดูได้เปรียบครับเกมไปปลายปะทะบทเปรียบไปแล้วทางด้านเพชรนำชัยนะครับยืนระยะอยู่ได้สู้เข่าวงในนะครับอย่า สู้เข่าวงในได้นะครับกดแขนไล่แขนขวางหน้าสู้ได้เน้นลูกหนักลูกแรงของสู้นะครับ ไม่ยุบไม่ย่นนะครับดูดีกว่าจะบทเบียดชนะพลอยขาว เจ พี วอลชาแจ้งเกิดได้สำเร็จครับ สำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์ทั้งสี่คู่ก็จบลงแล้วผมจะมาสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์ให้สมาชิกฟังนะครับคู่หนึ่งการสดผมเลือกชอบด้านปราบหมดแสงเดชยิมนะครับจังหวะฝีมือความเป็นมวยดูดีกว่านะไปปลายยืนระยะอยู่ได้ไม่ยุบไม่ย่นดูดีกว่าจะชนะซีโฟอาศึกมวยไทยไปได้แบบสนุกคู่ที่สองการสดครับผมเลือกชอบด้าน ยอดก้าวไกลพียูผ้าใบนะครับดูว่า อาวุธจอกได้หนักได้แรงกว่านะยืนระยะที่ท้ายจะมั่นคงกว่านะครับจะบทเบียดชนะโปเต้ก่อการรวกไปได้แบบสนุกคู่ที่สามนับรองคู่เอกผมเลือกชอบในด้านนักชกรุ่นพี่เพชรตาปีโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์ดูไว้ทายนับการยืนระมั่นคงกว่าอาวุธที่ท้ายจอกได้หนักได้แรงกว่าบทเบียดแล้วดูดีกว่าจะชนะกลยุทธ์ส่วนน้ำทานคีรีไปได้แบบสนุกคู่ที่สี่นับเลือกชอบด้านพลอยขาว คู่ที่สี่การสดนะผมเลือกชอบด้านนักชกรุ่นน้องเพชรนำชัยสอจารุวรรณครับดูว่าต้นอาวุธออกได้หลากหลายได้หนักได้แรงกว่านะรุ้นนับกดน็อกก่อนได้นะครับ มีราคาสมาชิกอย่าลืมแต่งตัวบังทุนด้วยจะบทเบียดชนะพลอยขาว เจ พี วอชาไปได้แบบสนุก สำหรับมวยเด็ดนะครับติดดาวประจำวันเสาร์ที่ สิบห้า เวทีมวยสามอ้อมน้อยนะครับผมเลือกชอบไม้สมาชิกหนึ่งคู่เลือกชอบที่คู่หนึ่งการสดเลือกชอบด้านปราบหมดแสงเดชยิมนะครับต่อยกันมาสองครั้งเนี่ยดูว่าจังหวะฝีมือความเป็นมวยดูดีกันเห็นเลยครับออกดำไปก่อนหลายช่วงตัวทั้งสองไฟ ผมเลือกชอบด้านปราบหมดนะครับถ้ายืนระยะอยู่ได้ไม่ยุบไม่ย่นไปปลายนะครับดูดีกว่าจะชนะ ซี โฟร์ อาศึกมวยไทยชอบด้านปราบหมดเป็นมวยดาวตัวที่หนึ่ง สำหรับสมาชิกท่านใดชอบการวิเคราะห์วิจารณ์ของผมอย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับ